ยังไม่มีวี่แววนะฮะ <laughs> หรือเราจะมาให้เอาไก่ครับเนี่ยวันนี้ ดูทรงแล้ววันนี้เราจะมาให้เอาไก่นะครับ <laughs> เหตุผลที่ผมทอยเอานะครับ เพราะมันติดสายไฟด้านบนเนี่ยตีไม่ได้ครับ แต่แค่ทอยก็ เพียงพอแล้วครับกับระยะที่ได้ โดนแล้วครับ เฮ้ย เราโดนแล้วครับ <laughs> เราโดนแล้ว เฮ้ย เราไม่แห้วนะครับวันนี้ นะครับ ดูตัวต่อไปฮะ ตัวนี้ไล่กัดขึ้นมาแบบ ดุมากฮะ คือ กินจังหวะเหมือนสปีดนะฮะ ปลากัดอยู่กลางน้ำนะ ปกติที่ผมเล่นๆน่ะ ไม่กินพื้นเลยก็ขึ้นจากพื้นมาสักฟุตหนึ่งฮะ อันนี้กัดกลางเลยฮะ หรือว่าเขาหาเหยื่อ ในระยะนั้นอยู่แล้วไม่รู้ไม่ทราบเหมือนกันนะ แต่ก็ต้อง สับยาวแหละ เฮ้ยมีกัดครับมีกัดครับ จริงด้วย แสดงว่าหาเหยื่ออยู่ในระยะนี้นะฮะ ระยะที่เป็นกลางน้ำฮะ หาตัวต่อไปกันดีกว่าครับ กัดครับ เฮ้ย สุด เมื่อกี้ กัดแปลกมาก นี่นะครับเป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ฮะ กับหมายใหม่ แต่อันนี้จริงๆแล้วไม่ใหม่แล้วผมมา เคยมาบ้างแล้ว ไฟตึงๆ น้ำที่นี่ไม่ใสนะฮะมันจะขุ่นๆน่าจะเป็นเพราะช่วงนี้ ด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจครับไม่ใสเลย ขุ่นออกแดงนะฮะโอนตีนดีๆนี่แหละ แต่ก็ยังมีตัวมากัดนะ กัดนะครับ กัดแล้วถ้ากัดไม่โดนเราปล่อยเหยื่อลงไปเลยฮะย้ำ เผื่อเขายังจะตามอยู่ ไม่โดนฮะ โยนกับที่เดิมครับ เขาต้องวนเวียนอยู่ที่เดิมอยู่ฮะ มันกัดเนี่ยโดนครับ โอ้โหตัวไม่ใหญ่ครับตัวนี้ เปลี่ยนน้อยครับ บอกแล้วมันจะมีตัววนอยู่ที่เดิมฮะ มันจะกลับไป กัดแล้วไม่โดนกลับไปที่เดิมฮะ ไปวนรอตัวใหม่ฮะเหยื่อตัวใหม่ ไปครับแล้วก็โยนไปซ้ำดูเผื่อเขามีฝูงฮะ เพราะเราโดน2ทีตรงนี้ติดเลย2ทีก็2ตัว ลองดูครับ ถ้าเราเจอฝูงก็โชคดีไปฮะ แสดงว่ายังไม่ใช่ฝูง ยังไม่ใช่ฝูงที่ใหญ่ กัดเบามากครับตอนนี้ มันจะมีไซส์หน่อยฮะ อุ้ย วืด ตัวนี้ช้อนคางครับผม ย้ำครับ ช่วงเช้าผมโดนโฉมไปแล้ว หมายแรกเลยไม่ทันได้ถ่ายคือหย่อนหย่อนลองดูโดนเลย ไม่แน่ผมจะลงให้ดูนะ หายเลย โอ้โห
อะไรมันจะขนาดนั้น
หลุดง่ายจัด
เฮ้ย ได้แล้วได้แล้ว รอดแห้วแล้ว ไอ้พวกนี้หรือเปล่ากัน เข้าใต้ท้อง
โอ้โห
เดี๋ยวก็เจ็บจริงๆอ่ะ
หลบต่อร้อน <laughs> ต้องนั่งหลบหลังเสาโอ้โหร้อนจัด เต็มเต็มเลย หลุดบาน
จะหลุดจะหลุด น้ำไหลเข้าสะพานแล้ว
ครับ
เออ
ไอ้เมา
อะไรคือสิ่งที่ไม่อยากได้แล้วได้มา
ขัดสองทีนะไม่อยู่ ย้ำครับ
หน้าเกี่ยวโตยสาเลย งงเลย โอ้ดูตัวเลย สวยๆเลย
สีขนนะครับ ตัวนี้ โอ้ย เป็น8 โมงที่ร้อนจัดๆ อยู่นะ ลมค่อนข้างจะแรงฮะตกลำบากนิดนึง โอ้นะครับ พี่หลุดครับ โอ้โห ลมเริ่มแรงปลากัด หลุดง่ายอีกตัวนี้แล้วครับ ไปย้อนเลย ใต้สะพาน มา ออกมา จับไอ้สาคาบแล้วมั้ง อ๋อเกียร์ท้องฮะ ลักษณะเดิมครับตีเข้าไป นั่นแหละครับ เวลาเคาะย้อนจะเคาะง่ายสุดนะถ้าเคาะแนวหน้าเนี้ยมันจะลำบากนะต้องหน้านี้ สายเราจะไม่ทิ้งท้องมากกัดนะฮะ ไม่ซ้ำครับ ตีใหม่ครับ สายเราทิ้งท้องอะ เคาะลำบาก ต้องอาศัย ตีเฉียงขึ้นให้มันสวนกับลมฮะ ให้มันสวนในระนาบใกล้เคียงกันนะฮะ มันจะไม่ทิ้งท้องมากฮะ ไม่ทิ้งท้องช้างของสายนะฮะ แล้วก็เคาะครับ เคาะเรียดมาเลย เพราะถ้ายกสูงแบบนี้มันเคาะไม่ถึงเหยื่อของเรา ต้องเคาะ กดปลายต่ำลงนิดนึง สำหรับเวลาเราเจอลมนะฮะ น้ำมันไหลเข้าใต้สะพานแต่ลมพัดออกทางนี้ แล้วก็ ต้องใช้เทคนิคประมาณนี้ก่อนฮะ ช่วยได้ครับเหยื่อเล็กๆผมใช้ 1.5 เองนะ มีไล่ครับมีไล่ ต้องตีย้ำๆไปเรื่อยๆฮะบางที เหยื่อมันอยู่ผิดที่ฮะ ปลาไม่เอาฮะที่นี่นะวันนี้นะที่ผมตก แต่ถ้าเจอ สวยตอนล่อนนะแต่ไม่โดนนะฮะ นี่ฮะ ตัวนี้เป็น ปลาอะไรเนี่ย โอ้สีขนกลมครับผม สีขนกลมไซส์สวยเลย หรือว่า ปลาอุ้ยหลุดพอดี นี่ครับที่ผมบอกว่าใช้ 1.5 จริงๆนะฮะ แต่เป็นจิ้กแสบนะฮะ เหยื่อ 1.5 เราจะลงช้านิดนึง แต่ว่าลดความระแวงได้ ในระดับหนึ่งเลย ตีครับปล่อย หมายนาเกลือนี่ก็ สะพานนาเกลือนะฮะ ก็ถือว่าปลาใช้ได้ครับ ใช้ได้นะ เพื่อนมันเยอะนี่หว่า <laughs> กินสปีดพร้อม กันหลุดกันหลุด
รอตั้งนานคือสปีด
เห็นโอ้โห เจอกู เจอกู ไหมมันกินสปีด ตัวนี้ตึงขึ้นมาหน่อย กินสปีดนะครับตอนนี้ม้าลายสลิม ม้าลายลายสลิม แต่ท็อปเข้าไปป้นเกือบหมดอะเราไป2ตัว
ตอนเย็นเราก็ออกล่าต่อ แหลมนั่นแหละ
เฮ้ยกัดทอมสปีดเลยจ๋าเลยเอาให้ ยิกยิกที่สุดอะ <laughs> เหมือนสับ
ต้องไปหาสปินรอบเจ็บแล้วนะ
<laughs> เหมือนสับอะไรสับหมูสับอะเอา
เออใช่มันไล่หมดตูดอยู่ ตึบตึบไม่โดน
ดูเลยเอางานเอาวิธีทำกับข้าวมาตกปลามีประโยชน์นะ ทำกับข้าวอ่ะ
รับโดเมมานะ
เนี่ย
สปีดอย่างนี้
<laughs> ยกเลย <laughs> ยังดุ
นี่ไง มันตามมาฉกขึ้นมาถึงผิวน้ำนี่
ใครเห็น
ใครเห็นว่าทำอะไรกันเนี่ย
สันนิบาตจะกินเอาดิ ใครจะไปเชื่อ ปล่อยถึงก็
มันกัดผมหลายทีแต่ไม่โดน
ไม่โดนเหรอ
เหยื่อมัน
หลบหนี
เหยื่อมันชุก
เดี๋ยวจุกเหรอ โอ้ย ตัวจุกเลยเนี่ย ไม่ได้แดกง่ายๆอ่ะ
โยก ว่า ปลา โยกซ้ายโยกขวาที่ปลา
จุกเก่งมากตัวนี้
รุ่นนี้ผลิตมาเพื่ออะไรวะ
ปวดแขนกว่าทุกวันนะ วันนี้ ปวดมันจะกินนะปล่อยร่อนมันก็กินแล้ว นี่ครับผลงานของเราวันนี้ ไม่มากไม่น้อยครับพอดีครับผม ปลากัดดีมากครับ แต่จังหวะถ่ายก็ไม่ค่อยกิน ค่อมกันไปค่อมกันมา งานของเรา1ถุง โอเคครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ